ฝนวันนี้จะทำอะไรให้กิน
ใช่ มีกบด้วย กบ
กบด้วยอันไหนเปิดออกมาดูแล้วยก
กบมันยังดิ้นอยู่เลย
มันตายแล้วเธอดิ้นได้ไง ดึงออกมาจากถุง
เมื่อวันก่อนไปซื้อลูกชิ้นโหมีคุณป้าคนหนึ่งซื้อกบกบมันยังพุ่งกระโดดวิ่งเล่นอยู่ในถุงแบบหนูตกใจหมด
วิ่งเล่น แม่เคยซื้อมาแบบตัวเป็นๆอ่ะตอนนั้นอ่ะ โอ้ทั้งฝนทั้งพี่น้ำร้องผมร้องไห้ตายแล้ว
แล้วใส่ถุงตก
ก็เลยต้องเอาไปปล่อยเลย
ตอนแรกแม่ว่าจะเลี้ยงใช่ไหม
เออ เห็นว่ามันน่ารักดีว่าจะเลี้ยง แต่พวกเธอก็กลัวกัน
เวลาไปโรงเรียนก็ไม่มีใครดูมันแล้ว
ก็ปล่อยมันอยู่ห้อง
ไม่ใช่ว่ามันกระโดดไปรื้อของก่อนนะ
จะไปรื้ออะไร ฮะ รื้อของเป็นด้วยเหรอ
เพราะตะกร้ามันแตกแล้ว
สวัสดีค่ะยังลูก
สวัสดีค่ะช่องน้ำฝนชอบเที่ยวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันนี้จะมาทำอะไร ก็ รอดูกันได้เลยนะคะ
ป่น ป่นกบ เคยกินไหมป่นกบ <laughs> แม่ไม่ได้กินนานแล้วนะอยากกินอันนี้ซื้อมาทำ อันนี้สองตัว ตัวละสี่ตัวละยี่สิบบาท ไม่ได้กินหลาย
ตัวใหญ่ด้วยนะน่ะ
เออ ไม่ได้กินหลายปีนะ นี่
น่ากลัว
น่ากลัว แม่แม่ก็โตมา ด้วยกบด้วยเขียดแหละที่บ้านนอกก็หากินอย่างนี้แหละคน หากินตามธรรมชาติมีกบก็กินกบเขียดก็กินเขียด อ่าไหนจับดิ เร็ว เร็วนะ เร็ว ลองจับ ลองจับขึ้นมาตัวหนึ่ง
อืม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 
ตัวนึง
กล้าได้ไงเนี่ยแม่ไส้มันออกมาด้วยเหรอ ไส้มัน ไส้มันออกมาออกมา
อืม
โหไส้ทะลักเลย